สวัสดีครับ นักศึกษาใหม่ปี 63 นะครับ ตึกแรกจะเป็นตึกคณะวิศวะเรา ตึก 5 จะเป็นแลบของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า เราจะมีตึก 6 เป็นอาคารปฏิบัติการ ทั้งตึก 6 ชั้นเป็นปฏิบัติการล้วนๆทำเลที่ดีที่สุดมีสวนสวยอยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับร่มรื่นสวยงาม ตึกวิศวะด้านหน้าเรามีองค์พระวิษณุนะครับ น้องๆ เราไหว้องค์พระวิษณุกันนะครับ